สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้แดดดีอยู่เด้อค่ะ แดดดีอยู่แต่แห่งลม ลม ลม ลมแฮงแฮงค่ะ จุลีบ่พาเข้าป่าเด้อค่ะ จุลีสิถ่ายให้เบิ่งซื่อๆเนี่ย ว่ามื้อนี้ ลมแฮงค่ะ เข้าป่าบ่ได้ ย้านไม้หล่นใส่หัวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ย้านง่าไม้หล่นใส่หัว นี่ แต่ว่าอากาศดี อากาศดีปานใดปานหยังเด้อค่ะ มื้อนี้ แดดแจ้ง แดดแจ้งจ่างป่างอยู่ค่ะ แดดอะมื้อนี้ นี่ นี่ค่ะอากาศมื้อนี้ แดดดีอยู่ดอกค่ะ พวมลมค่ะ พวมลม ลมพายุเข้า นี่ ลมพัดตึ้งค่ะพี่น้องมื้อนี้ ได้ยินเสียงบ่บุเนาะ ไปเข้าบ้านค่ะบัดนี้เข้าบ้านเข้าบ้าน เข้าบ้านค่ะมื้อนี้บ่ไปทางใดค่ะ เดี๋ยวจูลี่สิพาเฮ็ดหยัง ถ้ามารอลุ้นกันอีกเที่ยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ จูลี่เฮ็ดข้าวหมก เฮ็ดข้าวหมกไก่กินมื้อเช้านี้ เดี๋ยวหลังจากนี้ไปสิเฮ็ดหยังดี ถ้ามารอลุ้นกันอีกเที่ยหนึ่งเนาะค่ะ มามื้อนี้ลมๆออกบ้านบ่ได้เดี๋ยวมาเฮ็ดเค้กบักพร้าวกินกันดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งส่วนผสมกันค่ะ เดี๋ยวส่วนผสมทั้งหมดนี่เดี๋ยวจูลี่สิลงไว้ให้ใต้คลิปเด้อค่ะเด้อ ตอนนี้ก็มาเอาคร่าวๆมาเบิ่งคร่าวๆก่อนว่าจูลี่มีหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะ ก็สิมี ก็สิมีเอ่อเนยเด้อค่ะ เนย เนยอันนึงแบบนี้ล่ะ แล้วก็น้ำตาล น้ำตาล น้ำตาลทราย มะพร้าว แล้วก็แป้ง อันนี้แป้ง แป้งขนมเค้กเด้อค่ะ แล้วก็มีเบกกิ้งพาวเดอร์ แล้วก็มี กลิ่นวานิลาเนาะ นี่หรือเพิ่นเอิ้น vanilla extract เนี่ยค่ะกลิ่นวานิลา แล้วก็มีนมสดด้วยค่ะ นมสดนมดื่มเฮานี่ล่ะ ปกติธรรมดาเฮานี่ล่ะ แล้วก็มีไข่สองฟอง นี่ค่ะ ส่วนผสมเฮาก็สิมีประมาณนี้ เออ มีเกลือนำ จูลี่สิเดาะเกลือนำจักหน่อย แต่ว่า แต่ว่า เอ่อ สูตรเพิ่น เพิ่นบ่มีใส่เกลือเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าจูลี่สิตัดเกลือจักหน่อย เฮาเฮ็ดขนมเฮาต้องตัดเกลือจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ อันนี้ อันนี้ optional เด้อค่ะ ผู้ใดสิใส่บ่ใส่ก็ได้ เดี๋ยวจูลี่ใส่ส่วนผสมทั้งหมดไว้ให้ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเรามาลงมือ ลงมือทำกันเลยเนาะค่ะ ส่วนผสมมีส่ำนี้ค่ะ เดี๋ยวจูลี่สิตั้งกล้องแล้วก็สิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อค่ะ นี่ เสร็จแล้วค่ะ หน้าตาสิประมาณนี้ เดี๋ยวเอาเข้าเตาอบกันเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> หน้าตาสิกะลกกะลากนี่เด้อค่ะพี่น้อง เฮ็ดกินเองบ่ต้อง <laughs> บ่ต้องเกรงใจไผเนาะพี่น้องเนาะ เอาเฮ็ดกินเองดอก กะลกกะลากแน่ก็บ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวจูลี่เอาเข้าเตาแป๊บนึงเด้อค่ะ เดี๋ยวรอสุกแล้วเรามาเบิ่งกัน เบิ่งหน้าตากันอีกเทื่อนึงค่ะ พูดนะค่ะ อากาศมื้อนี้จังจุลีไทยเบิ่งตอนแรกนั่นล่ะค่ะ นี่ สิลมๆ เดี๋ยวก็ลม เดี๋ยวก็หยุดค่ะ แต่อากาศ แต่อัน เอ่อ แดดออกดีดี แดดออกดีอยู่ สุกแล้วค่ะ เสร็จแล้วหน้าตาเค้กเฮาอะ ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เดี๋ยวรอให้เย็น แล้วก็กินได้แล้วค่ะ นี่ สุกแล้วค่ะ เค้กเฮาอะ เรียบร้อย สั่นลักษณะพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ค่ะ บ่ได้ไปทางใดพาพี่น้องมาเฮ็ดเค้กกิน เค้กมะพร้าวกินกันเนาะค่ะ ลองไปเฮ็ดกินเด้อค่ะ แซ่บอยู่ค่ะ จูลี่เฮ็ดกินดูอยู่เด้อค่ะ รับประกันได้เลยนี่ แซ่บค่ะ เคยเฮ็ด เฮ็ดมา สามสี่ เทื่อแล้ว สูตรนี้พี่น้อง สั่นกะคลิปนี้ก็เสียไว้ซ้ำนี้แล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุกซับสไครบ์ด้วยค่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวรอให้มันเย็นแล้วสิไปกินเค้กค่ะพี่น้อง ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย